โยมเด็กหญิงสุรางภาษาอยู่เมือง
วันนี้ก็จะ
ก็ได้เตรียมสตังค์นำเข้าป่า
มาสอน พระใหม่
อาหารแห้ง
นุ่งสบงแบบ
ได้ ทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่
ง่ายๆขั้นตอนแรกก็
ก็ ทองปีฉลู
นำสบง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แต่ไม่มี อังสะตัวนี้นะ แต่นี้เป็นการทดสอบ
ฉะนั้นเช้านี้ทางวัด
ทดสอบให้
ก็ได้ขออนุโมทนา
พระใหม่ได้ดูกัน
กับคุณโยมธนวัฒน์
นำ จีบ
ชัยพฤกษ์
ปลายสบง
โยมศรีสามไทย
ด้านบนซ้ายกับขวา
ได้มาทำบุญทุกวันพระวันพระละ
จับมา ให้ตรงกัน
ร้อยทำทุกอย่างหนึ่งร้อยบาท
ให้ตรงกันแบบนี้
คุณโยมสมควรคุณโยมรัตดา
เหลือปลายให้ตรงกัน
อินเทศ
แล้วก็ยื่นออกไปโดยมือจับไปที่นี่
พร้อมครอบครัว ชุมชนตำบลพระ
ยื่นไปให้สุด
ก็ได้ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ยื่นไปให้สุดแบบนี้
ผู้ใหม่มโนเกาะกลาง
พอให้สุด ให้สุดเสร็จ
ยี่สิบบาท
พับ ป
ก็ขออนุโมทนากับ
ระมาณ ประมาณแค่นี้ พับประมาณแค่นี้
ไทยวัด
พับประมาณหนึ่งทบ
ได้มอบปัจจัยไว้เป็นจากสร้างที่สร้างเจดีย์ให้โยมพ่อ
จับตรงนี้ไว้ให้ตึง
เป็นจำนวนปัจจัยสี่พันบาท
ตรงนี้ไว้
ก็ขออนุโมทนากับ
แล้วปล่อยมือก็ได้เพราะเราอยู่คนเดียว
ญาติโยม โยม
แล้วก็ทบกลับมาอีกหนึ่งทบ
ว่าปีใหม่ในปีนี้ก็จะเป็น
แล้วจับให้มันตรงกัน
ร่วมทำบุญตักบาตรพระทานอาหาร
ให้ปลายตรงกัน ตรงกันไว้
ณโบราณสถาน
แล้วทีนี้พับกลับมา
ศาลอยู่เมือง ซึ่งทางเทศบาลเมืองตะพานหิน
ให้ปลายนี่ปลายนี่
จัดสถานที่
ให้ ตรงกันเหมือนเดิม
เพื่อรองรับ สายทานแห่งศรัทธา กับบรรดาญาติโยมที่
แล้วพลิกกลับมาด้านนี้
ได้ร่วมอนุโมทนา
ด้านซ้าย
ทำบุญวันขึ้นปีใหม่
ให้ตรงกันเหมือนเดิม
ฉะนั้นในวันนี้นั้นทางวัดนั้นก็ได้จัด
ตรงกันเหมือนเดิม
ให้มีการ
พอตรงกันเสร็จ
ตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์
บีบตัวนี้ บีบกลับมาเพื่อที่
เน
จัดให้มันแนบกับลำตัว
วันละ
ก็จะแนบลำตัวกันมาลักษณะแบบนี้
ได้ก็ โยมร่วมกันหลายทีเดียวทั้งลูกทั้งหลานได้เจริญพร
แนบลำตัวลักษณะแบบนี้
ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
พอแนบลำตัวแบบนี้ เราก็นำเอา
ร่วมทำบุญตักบาตรในเช้านี้และเช้านี้ก็ขออำนวยอวยพร คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
นำเอาประคต
จงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ประคต ทาบให้ต่ำประมาณเอว
ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งปวง
แล้วก็ให้ จัดระเบียบให้
โยมทั้งหลาย
อยู่ประมาณ
ญาติโยมทุกคน
สบงอยู่ประมาณครึ่งแข้ง
ก็ขอเชิญชวนญาติโยม
ครึ่งแข้งเรา
อาราธนาบรรดาสมบัติ
ครึ่งแข้งเราเสร็จแล้วก็
สงฆ์ที่
เอาประคตคาดไป
อย่าง
คาดไปให้ได้
ญาติโยมนั้น
ให้รอบถึงข้างหลัง บางคนสายจะสั้น เราจะใช้สองทบ
ขอ
เพราะแบบยาว
เจริญพร
แล้วก็เลื่อนมา พันออกไป อันนี้บางคนท่านจะมาผูกตรงนี้ ผูกด้านนี้ ผูก ผูกเป็นเงื่อน เราจะได้ ปลดง่ายๆ นี่อย่างนี้ พออย่างนี้ปลาย ปลายด้านนี้ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ จัดระเบียบให้ดี อ่า จะอยู่ในลักษณะนี้ วิธีการพับ ก็คือพับตัวนี้ เก็บ เก็บแล้วมือสอดเข้าไป อ่า สอดเข้าไป ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วตัวนี้ทำยังไง ตัวนี้ก็เอามาเม้ม เม้มเข้า เหมือนเป็นเข็มขัดเลย อ่า นี่เม้ม ก็จะเป็นเหมือนมีเข็มขัดอยู่กับเรา แบบนี้ ข้างนี้ก็มาเม้มเข้าเหมือนเดิม เม้มเข้าเหมือนเป็นเข็มขัด รอบตัวเรา เหมือนก็มีเข็มขัดรอบ รอบทั้งหน้ารอบทั้งหลัง อย่างนี้ อันนี้ก็เราดึงเสื้อออก เพื่อไม่ให้โป๊ นี่จะดึงได้เห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ วิธีการนุ่งสบง